วันนี้เวลา 10 นาฬิกา ณ วัดเทวราชกุญชร เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรี เชิญหิรัญบัฏพัดยศผ้าไตร และเครื่องยศสมณศักดิ์ไปถวายแด่พระพรหมวชิราทรซึ่งทรงพระกรุณาโปรดสถาปนาพระธรรมวชิราภรณ์ขึ้นเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรอง มีราชทินานามที่จารึกในหิรัญบัฏว่าพระพรหมวชิราทรคุณากรธรรมปฏิภาณสุวิธานสังฆกิจโกศลโสพลศรีลาจารย์นิวิทตรีปิฎกบัณฑิตมหาคณิตสอนบวรสังฆารามคามวาสีสถิตณวัดเทวราชกุญชรวรวิหารพระอารามหลวงกรุงเทพมหานครตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้ 8 รูป ปัจจุบันพระพรหมวชิราทรอายุ 62 ปีพรรษาที่ 40 ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดเทวราชกุญชร เจ้าคณะภาค 13 ที่ปรึกษาประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ กรรมการมหาเถรสมาคม และผู้ช่วยแม่กองบาลีสนามหลวง และเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชวชิรกิจวิมลซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระอัฐกิจโสพลเป็นพระราชวชิรกิจวิมลโสพลศาสนพานธุราธรมหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชสถิตณวัดสามพระยาพระอารามหลวงกรุงเทพมหานครตั้งแต่วันที่ 2 มีนาคม 2568 มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้ 4 รูป ปัจจุบันพระราชวชิรกิจวิมลดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสามพระยา